ในวันพรุ่งนี้นะคะท่านประธาน
ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงครับ
จะจบแล้วค่ะ
เชิญนะครับเชิญผู้ประท้วงเชิญ
ท่านประธานครับถึงแม้จะจบแล้วเนี่ยนะครับ ผมเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกรัฐสภา ถึงแม้จะจบแล้วนะครับ ต้องขอประท้วงว่าจบด้วยถ้อยคำที่เสียดสี จบด้วยถ้อยคำที่ใส่ร้าย ให้สวแม้ว่าจะไม่บอกสวแต่บอกกลุ่มคนที่เลือก ท่านนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยนะครับ ใช้คำว่ากลุ่มคน นะให้ออกมารับผิดชอบ นะครับ ผมว่า สิ่งที่อภิปรายนั้นเนี่ยนะครับทำให้สวเสียหายเพราะเข้าใจได้ครับ ว่าที่พูดนั้นก็คือสวนะครับขอให้ถอน นะครับเพราะว่ามันเสียหาย
สวัสดีครับ
เสียหายที่เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกเหรอคะ
กลุ่มคน เดี๋ยวครับเดี๋ยว ครับหนูเดี๋ยว สวัสดีครับ
ขอโทษค่ะ
ใช้คำว่ากลุ่มคนเนี่ยเราก็อย่าไปตีความว่ามันหมายถึงสวทั้งหมดนะ คือตอนเลือกนั้นก็ต้องเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นเสียงสสครับ แต่ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงฮะ เพียงแต่เป็นทัศนะของผู้อภิปรายที่คิดอย่างนั้นซึ่งเราสวเราก็มีสิทธิ์ที่อธิบายได้ครับเพราะนั้นอันนี้ไม่ผิดข้อบังคับอะไรครับ
คือกลับเรียนประธานนี้ครับ ถ้อยคำที่พูดเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่นั้นครับบอกว่าให้สวออกมาแก้ปัญหาวิกฤตประเทศ นะครับไม่ใช่ว่าจะมาเลือกนายกแต่อย่างเดียว นะครับเนี่ยใส่ร้ายครับ เพราะสวไม่ได้มาทำเลือกนายกอย่างเดียวนะครับ แล้วพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับคนฟังเนี่ยก็จะรู้สึก นะครับว่าสวนั้นเนี่ยครับไม่ได้ทำอย่างอื่น นะครับแล้วก็พูดว่ามารับใช้ มันสอดรับกันไปหมด นะครับผมเนี่ยไม่อยากประท้วงแล้วครับท่านประธานครับ
ครับ เราก็พูดได้นะท่านเสรีครับพวกเราวุฒิเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้
แต่มัน
พูดอย่างนี้ก็พูดได้
พูดได้ครับที่เขามารับใช้ธนาธรเนี่ยพูดได้ใช่ไหมครับ
ถ้า ครับเรา ผมห้ามก็ไม่ให้ใช้คำว่ามารับใช้ พลเอกประยุทธ์แล้วถ้าเราจะไปใช้คำนั้นเราก็ทำไม่ได้ครับ
ผมก็เปลี่ยนนะจากประยุทธ์เป็นธนาธรแล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าให้สวเนี่ยนะครับพิจารณาเลือก
แต่เราเปรียบเทียบ คือ
นะครับว่าจะคราวหน้าเนี่ยจะเลือกท่านพลเอกประยุทธ์อีกหรือไม่ขอครับเป็นคำถาม ผมก็จะบอกนะครับ
ไม่เป็น
ถ้าจะเลือกพลเอกประยุทธ์อีกเนี่ยครับก็คงเลือกครับ
ครับ
ถ้าไปให้มาแข่งกับธนาธรเนี่ยผมต้องเลือกพลเอกประยุทธ์ครับ
อย่าไปเอ่ยชื่อคนนอกครับอย่าไปเอ่ยชื่อคนนอกเอาไว้ประเดี๋ยว ขออภิปรายจบแล้วเดี๋ยวผมอนุญาตให้ชี้แจงได้ครับให้ตอบได้เอาเชิญนะครับ
ค่ะท่านประธานในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโอกาสนะคะของพวกท่านนะคะที่จะได้ นะคะแก้ไขนะคะในสิ่งที่พวกท่านได้ทำไปนะคะพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการโหวตแบบขานชื่อสิ่งที่ ทุกท่านได้ทำไปในวันพรุ่งนี้นะคะมันก็จะถูกบันทึกคลิปวิดีโอไว้ถ้าเกิดว่า สิ่งที่ท่านยังกระทำนะคะมันก็ ไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นเงามืดนะคะที่คอยติดตามพวกท่านไปตลอดนะคะแล้วก็ มันจะไม่ต่างกับ คำพูดที่บอกว่าคือทุกคนก็จะจำค่ะท่านประธานว่าอย่างเช่นมีจำว่าถ้าอยากจะมีรถไฟความเร็วสูงนะคะก็ต้องให้ถนนลูกรังหมดไปก่อนหรือว่าบางคนก็จะจำว่าค่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปนะคะ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวให้จบนะ ผม
ขอประท้วงครับ
ครับ
วันนี้ผมมา ไม่ได้ตั้งใจจะมาประท้วงใคร แต่กราบเรียนท่านประธานครับ ที่พูดมานี้นอกประเด็นเสียหายยกตัวอย่างแต่ละเรื่อง นะครับผมว่า เป็นสส ที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมา
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานห้ามไม่รู้กี่ที
ท่านเสรีฮะ
ก็วนกลับมาอยู่ว่าคนอื่นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ท่านเสรีครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
ประเดี๋ยว คือ
ผมขอประท้วงท่านสวที่พูดไม่รู้ฟังเหมือนกันครับ
เอาอย่างนี้ครับครับไม่ต้องประท้วงเดี๋ยวผมอธิบาย
ผมว่าไม่รู้เรื่องทั้งพรรคแล้วมั้งครับเนี่ยท่านประธานครับ
ผมว่าท่านคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ
แก่ปูนนี้แล้วครับ
ไปกันใหญ่เลย
ก็พอ บิดาท่านก็พอๆกับผมนะครับ
อ๋อบิดาผมตายไปแล้วครับจะตายตามบิดาผมไปหรือเปล่าครับ
ยังไงก็
รีบได้นะครับบิดาผมรอท่านอยู่ฮะ
ข้างในขอนะครับข้างในขอเอาไว้ข้างนอกครับ เอาไว้ข้างนอก ข้างในที่เราต้องอยู่ในกฎเกณฑ์
ผมขอประท้วงครับเพราะผู้ประท้วงประท้วงซ้ำซากและพูดไม่รู้ฟังครับ
ครับไม่เขามี
ผมอายุน้อยกว่าท่านเกือบ20 ปีอย่าให้ท่านต้องมาฟังผมสอนเลยครับ
ท่านได้ยินยังครับท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ครับ ได้ยินครับได้ยินท่านประท้วง
ผมก็ประท้วงเช่นกันครับท่านประธานท่านได้ยินหรือยังครับ
แล้วก็ประเด็นที่ท่านเสรีประท้วงนั้นยังไม่เป็นประเด็นนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงฮะ เพราะผมฟังอยู่ครับ และสิ่งที่ผมต้องชี้แจงก็คือว่า เป็นสิทธิ์ของสมาชิกเขาจะลงมติอย่างไร เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคาดโทษหรือไปวิจารณ์ก็ล่วงหน้า และไปวัดว่าถ้าเขาลงอย่างไรแล้วถือว่า รักบ้านเมืองรักไม่รักอันนี้เราไม่มีสิทธิ์ฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปอภิปรายลักษณะว่าจะต้องดูว่าวันพรุ่งนี้ลงอย่างไรแสดงความรับผิดชอบอันนี้ไม่ได้เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกับเรานี่แหละครับ เราก็มีสิทธิ์เหมือนกับที่เขาทำเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขอร้องว่าอย่าไปกล่าวล่วงหน้าเป็นการวิจารณ์ตำหนิเขาล่วงหน้าครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นะครับขอให้ท่านถอนคำพูดในเรื่องที่บอกว่า มีสสงูเห่านะครับ ผมพันตำรวจโทธนภัทรกิติวงศาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรี ในฐานะ สมาชิกรัฐสภาครับ ผมนั้นได้ ถูกขับออกจากพรรค ที่ผมเคยสังกัดอยู่แต่แรกก็เนื่องจากว่าผมไม่เห็นด้วยในพฤติกรรมหรือในการดำเนินกิจกรรมของพรรคในบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของการก้าวล่วงสถาบันครับเพราะนั้นผม จะบอกว่าผมเป็นงูเห่าในลักษณะที่มีการกล่าวหาในทางร้ายนั้นผมขอปฏิเสธตรงนี้แล้วก็ขอให้ผู้อภิปรายเมื่อสักครู่ถอนคำพูดในเรื่องของการเป็นงูเห่าด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ได้เอ่ยชื่อครับไม่เป็นไรครับแล้วก็ถือว่าได้ชี้แจงแล้วครับครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ ต่อไป เรื่องเวลาผมจะไม่ไปติงนะเพราะว่าท่านตกลงบริหารเวลาเองอยู่แล้วถึงแม้ว่ากำหนดมา5 นาที10 นาทีก็จะปล่อยให้ท่านพูดไปตามที่ท่านเห็นสมควรครับ
ท่านประธานครับ
ต่อไปเป็นคุณสนองเทพอักษรณรงค์นะครับเชิญครับ
ท่านประธานครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อในฐานะ
ครับ ครับ
สมาชิกรัฐสภาผมขอประท้วงผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ครับ ที่มีการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับในสภาแห่งนี้อีกแล้วและเป็นการกล่าวหาครับผมขออนุญาตให้ถอนครับ
เมื่อสักครู่นี้กล่าวว่าอย่างไรครับท่านนิโรธ
มีการกล่าวหาว่าเขาบอกว่า กิจกรรมของพรรคเนี่ยนะครับเป็นการก้าวล่วงสถาบันทำให้เขาต้องไปรับกล้วยเป็นงูเห่าฮะ
ผม
ผมขอให้เขาถอนในส่วนของกิจกรรมที่ก้าวล่วงสถาบันครับแต่ในส่วนของเรื่องของการรับกล้วยเป็นงูเห่าไม่ต้องถอนก็ได้ครับ
ครับ ใครพูดเรื่องรับกล้วยงูเห่า
ครับขออนุญาตครับท่านประธานครับ
คือเมื่อสักครู่นี้นี่ไม่ได้ให้ถอนนะครับเพราะว่าก็ถือว่าได้โต้ตอบกันเช่นเดียวกันนิโรธก็ได้โต้ตอบไปก็ถือว่าจบกันครับโอเคครับ
อย่างนั้นผมก็ยืนยันว่าเขาเป็นงูเห่าแล้วก็รับกล้วยกันแล้วกันนะครับ
ไม่เป็นไรครับก็
ครับทางนู้นยังไม่ได้ถอนเลยครับท่านประธานครับ
ไม่ผมไม่ได้ให้ใครถอนนะครับเพราะว่าถือว่าได้มีการโต้ตอบกันไปแล้วก็จบไปครับครับ
ครับ ครับครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ
ครับ
กังวลนะครับท่านประธาน ในขณะที่เกิดความเห็นแตกแยกความเห็นในทางการเมือง ความเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมกังวลใจมากที่สุด ก็คือความเห็นในเรื่องของดูหมิ่นใส่ร้ายสถาบัน นะครับผมเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องเหล่านี้ นะครับแล้วมีข้อเสนอคิดไปไกลนะครับผมคงไม่ต้องพูดถึง นะครับทุกคนรู้ดีว่าคิดไปไกลขนาดไหน นะครับมันเป็นเรื่อง ที่พูดกันไกลมากนะครับ ก้าวไกลจริงๆนะครับ ขยับตัวก็เป็นเรื่องเหล่านี้
ท่านประธานที่เคารพครับ
เพราะฉะนั้นครับท่านประธาน
ขออนุญาตท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงครับท่านประธานครับผมธีรชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายนะครับที่พาดพิงมาถึงเอ่ยชื่อถึงพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งแล้วก็พยายามพูดถึงเรื่องดูหมิ่นสถาบัน พูดถึงเรื่องการซื้อเสียง อันตรงนี้เป็นเรื่องของการใส่ร้ายนะครับตามข้อบังคับข้อที่ 48 นะครับจำเป็นต้องถอนนะครับเพราะว่าการที่ท่านพูดเนี่ยท่านแสดงความคิดเห็นอะไรไม่ใช่เรื่องแปลกครับเป็นความเห็นของท่านแต่ท่านจะจินตนาการเองแล้วมาใส่ร้ายพรรคอื่นนะครับถึงเรื่องสำคัญขนาดนี้ผมเชื่อว่าท่านเนี่ยเป็นผู้มีวุฒิภาวะอยู่คนหนึ่งน่าเชื่อถือคนหนึ่งไม่ควรจะใช้กล่าวใส่ร้ายคนอื่นครับขอให้ท่านได้โปรดถอนในคำเหล่านี้ด้วยครับ
คำว่าพรรคก้าวไกลให้ถอนนะครับคำอื่นไม่เป็นไรฮะ
ในส่วนอื่นด้วยครับส่วนนี้มากล่าวหาในส่วนนี้
ส่วนอื่น ไม่
ถ้าบอกว่าดูหมิ่นสถาบันนั่นแสดงว่าท่านประธานปล่อยให้เขาใส่ร้ายว่าพรรคก้าวไกลดูหมิ่นสถาบันเหรอครับ
ได้ครับ อย่าไปเอ่ยถึงพรรคก้าวไกลในทำนองที่เป็นการดูหมิ่นแต่ว่าเรื่องที่
ขอให้ถอนด้วยครับท่านครับขอให้ถอนตรงนี้ด้วยครับ
เท่าที่เรื่องซื้อเสียงนั้นไม่ได้ระบุครับเขา
เอาตอนตัดก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเรื่องของดูหมิ่นสถาบันเนี่ยครับผมขอให้ถอนเพราะมันใกล้กันในส่วนนี้จะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นเข้าใจคลาดเคลื่อนได้เพราะ
ครับ ครับ
การประช ุมวันนี้เป็นการถ่ายทอดสดครับท่านประธานครับ
ท่านเสรี พูดถึงพรรคก้าวไกลในเรื่องนี้หรือเปล่าฮะ
ท่านประธานครับ
ครับผม
ท่านประธานลองไปเปิด
ถ้าไปเอ่ยชื่อพรรคก้าวไกลแล้วก็พูดถึงเรื่องหมิ่นอะไรเนี่ยก็ขอกรุณาด้วยถอนนะครับครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าผมผิดผมไม่ขัดข้องที่จะถอนแต่ผมต้องกราบเรียนท่านประธานครับ
ครับครับ ครับผม
ท่านไปเปิดย้อนดูเทปได้เลย ผมขอบคุณนะ ที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล นะ ออกมาประท้วงผม ว่าผมพูดถึงพรรคก้าวไกลไปฟังนะครับผมไม่ได้พูดถึงว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยซื้อเสียง ผมไม่ได้พูดถึงว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับดูหมิ่นสถาบันนะครับแต่ผมเนี่ยใช้ภาษาไทย ผมบอกว่าไอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะแล้วมันก็ก้าวไกล นะครับก้าวไกลก็คือมันเป็นภาษาไทยธรรมดาครับท่านประธานถ้าผมเอ่ยคำว่าพรรคก้าวไกลนั่นคือพรรคท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมพูดไม่ได้เลยครับว่าคำว่าก้าวไกลเนี่ยนะครับว่ามันหมายความว่าอะไร
เอาละครับท่านเสรีฮะ
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคเลยนะครับแต่ท่านก็มา
ครับท่านเสรีฮะ บังเอิญไปใช้คำว่า
ออกหน้าออกรับ นะครับ
ก้าวไกลก็ถอนที่ก็แล้วกันคำนี้นะครับ
ท่านประธาน
ท่านประธานครับท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
ส่วนเรื่องซื้อเสียงนั้นผมก็ฟังฮะว่าท่านไม่ได้พูดถึงพรรคแต่ท่านพูดถึงเรื่องของ ที่มาครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยว
ท่านประธานช่วยบอกผมนิดนึงว่าผมพูดว่าพรรคก้าวไกลหรือเปล่าฮะ
ท่าน เขาไป
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับจริงๆแล้วดีชั่วอยู่ที่ตัวทำครับสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวครับ
ใช้คำนี้กับเขา ก็ท่านเสรีครับถอนที่นะครับคำว่าก้าวไกลถอนนะฮะ
ถ้าไม่ถอนคำพูดผมขออนุญาตถอนงอกนะครับ
เปล่า ท่านประธานครับ
อย่าไปใช้คำ
ถ้าหากว่าผมพูดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับคือผมผิด แต่ผมพูดภาษาไทย นะครับ
ภาษาไทยแต่ไม่ใช่ภาษาคนฮะ
ว่าไอ สถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองมันก้าวหน้าก้าวไกล นะครับ
เอาละครับเขาไปคิดว่าเขาฮะตอนนี้นะครับ
ก็เขาคิดของเขาแล้วให้ผม
ท่านประธานที่เคารพผมประท้วง
ครับ
คิดตามเขาด้วยเหรอครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
เอาตอนนะครับตอนนะครับครับผม
ท่านประธานมาบอกว่าเขาคิดว่าเขาไม่ใช่แต่เรื่องการพูดอย่างนี้มันใช้ ให้ลิ้นในการที่จะให้ร้ายเหมือนส่อไปในทางที่จะให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนได้
ท่านธีรชัยฮะ
นะครับผมก็เลยขออนุญาตท่านครับขอให้ถอนจริงผมไม่ได้อะไรมากนะครับท่าน
เขา ไม่ได้ใช้คำว่าพรรคนะครับ เขาไม่
ในสองคำนี้คำว่าดูหมิ่นใส่ร้ายสถาบันแล้วก็มาเอาพรรคก้าวไกลไปพูดใกล้ๆอย่างนี้เหมือนกับเจตนาการเป็นเครื่องชี้เจตนาเนี่ยส่อไปทางที่จะให้คนเข้าใจผิดว่าพรรคก้าวไกลนั้นดูหมิ่นใส่ความการใช้ลิ้นใช้วาทศิลป์นะครับพลิกลิ้นพลิกไปมานะครับถ้าเป็นนักการเมืองที่เด็กๆไม่เป็นไรหรอกครับแต่ท่านเป็นผู้ใหญ่นะครับ ท่านจะทำอย่างนั้นเหรอครับให้คนรู้สึกว่าท่านพลิกลิ้นไปพลิกลิ้นมาอย่างนั้นเหรอครับ
เสรีตอน
ผมคิดว่าเราถอนดีกว่าไหมครับ
เสรีตอนนี้นะครับคำว่าก้าวไกลนะครับทำให้เขาคิดว่าหมายถึงชื่อพรรคเขา
คือ ท่านประธานครับผมเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ผมไม่ได้คิดแบบเด็กๆอย่างที่เขาคิดหรอกครับ
อย่าไป
เปล่า
โต้ตอบด้วย
ผมไม่ได้พูดนะครับว่าพรรคก้าวไกลเลยนะครับท่านประธาน
ครับ ผมก็ได้ยินนะ
และมันเป็นภาษาไทยธรรมดานะครับถ้าอย่างนั้นแสดงว่าผมไปพูดว่าผมเนี่ยภูมิใจครับว่าผมเป็นคนไทยเนี่ยผมก็พูดไม่ได้เพราะจะไปเจอภูมิใจไทยอีก
ก็
นะฮะ
ผมจะไทยคงไม่ขอให้ถอน
แล้วจะให้ผมพูดยังไงครับท่านประธานก็เขาตั้งชื่อพรรคเนี่ยนะครับ
ครับ เสรีฮะ
มาใช้ภาษาที่ชาวบ้านเขาใช้กันน่ะ
ไม่งั้นไม่จบนะครับ
เปล่าท่านประธานให้ผมถอนอะไรผมก็ยังงงเพราะว่าผมไม่ได้พูดคำว่าพรรคก้าวไกลแล้วท่านบอกให้ผมถอนพรรคก้าวไกล
ก็ ให้ ถอนคำว่า ถอนคำว่าก้าวไกลครับถอนคำว่าก้าวไกล
ถอนว่าก้าวไกล
ครับผม
แล้วผมพูดก้าวหน้าได้ไหมฮะ ก็ไม่ได้อีกหรือเปล่าฮะ
ถอนคำว่าก้าวไกลนะครับถอนคำนี้ครับ
เปล่าแล้วผมจะถอนยังไงผมว่าไอ้เรื่องนี้มันพัฒนามันก้าวไกลไปเนี่ยนะครับ
เอาเขาคิดว่าเป็นการระบุชื่อพรรคเขาฮะ
แล้วมันเป็นภาษาไทยแต่ผม ก็แปลกใจว่าท่านประธานให้ผมถอนภาษาไทย นะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงพรรคก้าวไกล
ท่านเสรี ถ้าอย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่า เท่าที่ผมฟังท่านก็ไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคหรอก แต่ว่า
ครับ
ท่านธีรชัยเนี่ย ไปคิดว่าการเอ่ยคำว่าก้าวไกลเนี่ยหมายถึงพรรคของท่านนะฮะ
ก็ท่านร้อนตัวไงท่านประธาน
เพราะว่า ไม่เอาอย่าไป เอาอย่าไปมี
ประธานที่เคารพครับขออนุญาตครับท่านกล่าวหา
เรื่องมากเลยครับ
ถ้าคน
พอ
เพิ่มเติม
ไม่ทำเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องรู้สึกอะไรอยู่แล้วท่านประธานครับ
ท่านครับถอนคำว่าก้าวไกลไปนะครับถอนคำนั้น
ผมไม่ได้พูดถึงพรรคก้าวไกลฮะ
ครับ ครับไม่ใช้คำว่าพรรคแต่ว่าเมื่อเขารู้สึกว่าเป็นชื่อพรรคครับ
อย่างนั้นอีกหน่อยผมพูดอะไรทุกคนคิดว่าผมพูดถึงเขาผมต้องถอนหมดไหมครับท่านประธาน
ไม่ครับมันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่เรื่องที่เรากำลังอภิปรายครับผม ครับถอนด้วยครับท่านเสรี
ท่านประธานครับ ตามข้อบังคับข้อที่ 8 ตามข้อบังคับข้อที่ 48นะครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะครับท่านประธานเขาบอกว่าสวเนี่ยนะครับ
ท่านประธานวินิจฉัยแล้วท่านจะต้องถอนนะครับ
ครับถอนคำนี้คำเดียวครับถอนคำนี้คำเดียว
ป่าผมก็เลยจะบอกว่าเมื่อกี้นะครับท่านบอกว่าสวนี่ครับเหมือนคนพิการ นะครับ
ผมก็
ไปดูถูกคนพิการอีกผมยังไม่กล้าจะว่าอะไรท่านเลยทั้งที่เขาพูดถึงสวชัดๆนี่ผมไม่ได้พูดถึงพรรคก้าวไกล นะครับ
ผม
แต่เขาบอกให้ผมถอนผมก็ยังครับ
กรณี คนพิการเนี่ยผมท้วงให้แล้วก็ถอนไปแล้วครับ ครับเพราะนั้นเมื่อเขารู้สึกว่าเป็นชื่อพรรคของเขาเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เราไปอภิปรายเรื่องนี้กันอยู่ ก็ควรรู้สึกอย่างนั้นก็ท่านเสรีไปถอนคำนี้เลยครับ แล้วคำอื่นไม่ต้องถอนครับ
ผมก็ยังงงๆนะท่านประธาน ผมก็เพิ่งเจอครับผมอยู่ในสภามาตั้ง
ครับ ท่านไม่ถอนใช่ไหมครับ
ป่าไม่ใช่ไม่ถอนท่านประธานเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดมันผิด
เรียบร้อย
นะท่านวิชัยบอกผมผิดก่อนฮะถ้าท่านวิชัยบอกผมผิดผมนะฮะ
พอแล้วครับแต่ก็ เข้าใจ พอแล้วครับ พอ ครับพอแล้วครับ ได้อธิบายพอสมควรแล้วไม่อยากให้เสียเวลามากกว่านี้ครับ จบจะได้จบนะครับเชิญอภิปรายต่อฮะถอนคำนั้นด้วยก่อน บังเอิญมันไปปนอยู่กับคำ หมิ่นพระบรมอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้เป็นนึกว่าเป็นพรรคของท่านเขาถอนคำนี้ใช่เพราะว่าไม่ใช่หมายความว่าคำนี้ไม่ให้ใช้แต่เมื่อไปคิดว่าเป็นเรื่องพรรคการเมืองก็ถอนครับ
ก็ผมไม่ได้เอ่ยถึงพรรคเลยท่านประธาน ไม่ผมงงจริงๆท่านประธานว่าถ้าผมเอ่ยถึงพรรคนะครับ
ท่านเสรีถอนไหมครับ
ผมก็ไม่ได้เอ่ย ครับก็ผมก็เชื่อประธานนะครับ
เชิญต่อ
แต่ผมไม่เต็มใจนะครับผมถอนนะ
ครับ ผมก็รู้ว่าไม่เต็มใจไม่เป็นไรครับถอนแล้วครับเชิญอภิปรายต่อครับ เมื่อสักครู่นี้เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ
ประท้วง
เราก็ประท้วงที่วุฒิพูดจาอะไรที่กระทบสส ซึ่งก็ไม่หนักอย่างนี้ ผมก็ห้ามไว้ หนูก็เรียกเขาว่าไพร่พลเนี่ยมันไม่ได้ครับ ไม่ได้ถอนนะครับ
ค่ะงั้นก็ขอเปลี่ยนเป็นใช้คำว่ากลุ่มคนค่ะท่านประธานที่คอยรับใช้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวาทกรรมเผด็จการรัฐสภา
ท่านประธานครับก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับ
กลุ่มคนที่คอยรับใช้ เราไป ใช้คำที่ดูถูกเข้าไปหน่อยครับ อาจจะไม่เหมาะนะครับ
ค่ะ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตนะฮะ
ครับ ดูเป็นคนเก่งคนหนึ่ง
ข้อ 45 ครับ
ใช้คำเดียวครับเดี๋ยวผมกำลังอธิบายให้น้องเขาทราบอยู่หนูเป็นคนเก่งคนหนึ่งหนูใช้คำให้เหมาะสมดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับความหมายในการอภิปรายเราจะได้ เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็คนก็จะเห็นด้วยกับเราในข้อเท็จจริงที่ผมไม่ห้ามในข้อเท็จจริงเพราะบางเรื่องเป็นข้อเท็จจริงแต่เมื่อเราใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม
ได้ค่ะ
ก็ขออย่าใช้คำนั้นนะครับขอ
ได้ค่ะ
เปลี่ยนแล้วก็ถอนคำที่ไพร่พลก็ดีคนรับใช้ก็ดีให้ถอนให้หมดครับ
ได้ค่ะขอถอนคำว่าไพร่พลค่ะเปลี่ยนเป็นกลุ่มคนนะคะที่คอยทำงานให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ได้ครับ
เผด็จการรัฐสภานะคะที่พวกท่านสวเนี่ย
เผด็จการรัฐบาลหนูเผด็จการรัฐบาลก็ไม่ได้หนู
ได้ชอบพูดกันนะคะ อะไรนะคะ
เขาไม่ได้ครับครับไกลไปครับ
อะไรนะคะ
เผด็จการรัฐสภาเขาไม่ได้ครับ
เผด็จการรัฐสภาเหรอคะ
ครับเขาไม่ได้หนู
ก็เมื่อกี้เห็นท่านสวได้ก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะดิฉันคิดว่าน่าจะพูดได้ค่ะ
จะไปเจาะจง ถ้าเราพูดในภาพรวมไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องการ
ท่านประธานครับ
พูดในภาพรวมค่ะท่านประธาน
เผด็จการรัฐสภาแต่ว่าถ้าเรามองในแง่กลุ่มคนนะครับในแง่กลุ่มคนวุฒิเป็นเผด็จการรัฐสภาเนี่ยเราทำไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้ว่า วุฒิเป็นเผด็จการรัฐสภาแต่กำลังที่จะอธิบายว่าเผด็จการรัฐสภาเนี่ยที่เคยได้ใช้กันนะคะ วันนี้ดิฉันยืนยันว่าวาทกรรมนั้นเนี่ยมันเป็นวาทกรรมจอมปลอมค่ะท่านประธานเพราะว่านั่นคือเสียงข้างมากในสภาที่ประชาชนเลือกมานะคะแต่เหตุการณ์วันที่5มิถุนายน62นี่แหละค่ะ
ครับ วีรกร
อันนี้เป็นเผด็จการรัฐสภาของจริงค่ะท่านประธาน
ขออภัยหนู ยาณัฐิชาขออภัยนะครับคุณวีรกรประท้วงเชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมวีรกรคำประกอบพลังประชารัฐนครสวรรค์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับเราอยู่ในวาระของการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ว่าการใช้คำพูดเสียดสีทั้งที่รู้อยู่ว่า เราต้องการใช้เสียงของวุฒิสมาชิกในการแก้ไขด้วย ดูเหมือนว่าจะมีอะไรแอบแฝงอยู่นะครับท่านประธานครับ เหมือนกับไม่อยากให้มีการแก้ไขหรอก อยากจะลากการเมืองลงไปในท้องถนนหรือยังไงก็ไม่ทราบหรือจากการไลฟ์สดของท่านที่ท่านอยากจะให้คนที่อยู่ข้างนอก ที่ติดตามไลฟ์สดของท่านเนี่ย ได้เห็นการทำงานของท่านอย่างชนิดที่เรียกว่ารุนแรงปะทะกับ ฝ่ายของวุฒิสมาชิกแล้วท่านจะได้เสียงได้ประโยชน์อันนี้ผมอยากให้ท่านประธานช่วยดูด้วยนะครับท่านครับ
ครับ
ท่านประธานคะ
พยายาม
เพราะว่ามันดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการอภิปรายเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยนะครับ มันเป็นการชวนทะเลาะชวนวิวาท
ครับ
ท่านประธานครับ
อยากให้ท่านประธานได้กรุณาพิจารณาด้วยครับ
ท่านประธานครับ ไม่ทราบท่านวีรกรประท้วงข้ออะไรครับ
คอยเตือนอยู่ตลอดเวลาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ทางเรานะครับพรรคก้าวไกลเราได้ประท้วงวุฒิ ที่พาดพิงมา ซึ่งความจริงพาดพิงนั้นก็ไม่รุนแรงอย่างนี้ครับแต่ผมก็ห้ามนะ ผมก็ขอร้องวุฒิว่าอย่าไปเหมาเขาอย่าไปว่าเขาก็จบแต่ว่าของคุณจันทร์ทิชาเนี่ยถือว่าแรงหน่อยก็คอยปรามทีละคำทีละคำอยู่ครับเพราะ
ท่านประธานครับผม
ก็แนะนำ คุณยันณทิชานะครับพยายามใช้ถ้อยคำที่ผมคิดว่าเหมาะสมสำหรับ
ประท้วงท่านประธานที่
วุฒิภาวะของพวกเราที่เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ
ได้ค่ะ
ครับครับ
ท่านประธานครับผม
ครับเชิญนะครับ
ขออนุญาตประท้วงครับตามข้อบังคับข้อที่5วงเล็บ1ครับท่านประธานครับผมขอประท้วงท่านประธานในฐานะที่ผมขอเรียกร้องให้ท่านประธานทำตัวเป็นกลางครับการพูดถึงเผด็จการรัฐสภาวาทกรรมนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครับแต่เป็นวาทกรรมที่ทางท่านยาณทิชาเนี่ยพยายามที่จะอธิบายว่าของจริงคืออะไรของที่ถูกเขาลวงหลอกคืออะไรเท่านั้นเองครับท่านประธานครับ
ครับ ตะกี้ เมื่อ ตะกี้นี้จบไปแล้วครับครับถ้อยคำนี้ผมไม่ห้ามนะครับเพราะ
ไม่ได้กล่าวหาใครนะครับท่านประธาน
เพราะเดิมเนี่ยเข้าใจว่าเขาไปว่าวุฒิแต่ว่าน้องก็อธิบายแล้วก็หมายถึงว่าระบบการเมืองที่ว่าเผด็จการรัฐสภานั้นในอดีตที่ว่านั้นจอมปลอมอันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงใครครับอันนี้ก็พูดได้ครับ ครับเชิญต่อครับ
ท่านประธานครับอีกกรณีหนึ่งครับท่านวีรกรที่ประท้วงขึ้นมาสักครู่เนี่ยนะครับก็เป็นการใส่ร้ายครับตามข้อบังคับข้อที่40 45ทำไมฮะการพูดถึงพฤติกรรมพฤติการที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องหมายว่าจะไม่อยากให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ อย่างนั้นเหรอครับ แล้วก็ยังมีการกล่าวหาว่าจะพาคนลงถนน
ไม่เป็น ครับ ไม่เป็นไรครับ ไ
ผมอยากให้ท่านถอน
ม่ต้องถอนนะครับแต่ว่ามีสิทธิ์ที่อธิบายได้ครับเชิญอภิปรายต่อครับ
ครับก็ขอให้ท่านสำนึกก็แล้วกันครับ
ครับเชิญยานันทิชาเชิญต่อ